สายมั่นต้องฟัง คว้าโอกาสลงทุนให้พอร์ตเติบโตได้ในระยะยาว ผ่านกองทุนรวมได้ที่ เค เค พี Mobile App
จับจุดลงทุนกองทุนขึ้นแท่นไปกับกองไหนกองนั้น
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมโชติ โชติชน สงวนพานิชนะครับผมในรายการกองไหนกองนั้นนะฮะในวันนี้ครับผมเราจะมาเอาใจนักลงทุนสายประหยัดภาษีนะครับไปกับการเจาะลึกนะฮะแนวทางการวางแผนภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือว่าปีนี้นะครับพร้อมกับคำแนะนำกองทุนเด่นๆนะครับที่น่าลงทุนนะครับที่ในปีนี้ทาง KKPS ของเราเนี่ยได้คัดสรรมาแล้วเน้นๆเลยนะครับผมก็ก่อนจะไปนะฮะก็ขออนุญาตรีแคปสั้นๆก่อนนะครับว่าในปีนี้เราซื้อกองลดหย่อนภาษีอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วก็ในแต่ละกองเนี่ยวงเงินเป็นเท่าไหร่นะครับผมก็ในหลักๆปีนี้ฮะอาจจะขออนุญาตแบ่งกลุ่มกองทุนเนี่ยเป็นสองกลุ่มหลักๆนะครับนั่นก็คือกลุ่มแรกนะฮะกลุ่มเงินลงทุนก้อนใหม่นะครับกับกลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มเงินลงทุนก้อนเก่าฮะที่ได้มาจาก แอล ที เอฟ โดยในส่วนของเงินลงทุนก้อนใหม่นะครับ category แรกเนี่ยเริ่มจากกลุ่มกองทุน Thai ESGX ก่อนนะครับบอกว่าเนี้ยเป็นน้องใหม่เลยนะครับซึ่งตัว Thai ESGX อันเนี้ยครับเป็นเงินก้อนใหม่ที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาเพิ่งอนุมัติออกมาในปีนี้นะครับโดยวงเงินของ Thai ESGX อันเนี้ยอยู่ที่ไม่เกิน สามแสน บาทนะครับแล้วก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วก็พิเศษนะฮะไอ้วงเงิน สามแสน อันเนี้ยฮะไม่ได้รวมกับผลิตภัณฑ์ลดหย่อนภาษีอื่นๆนะครับเป็นวงเงินพิเศษแยกออกมาเลยนะครับโดยที่ระยะเวลาการลงทุนของตัว Thai ESGX อันเนี้ยอยู่ที่ห้าปีนะครับนับจากวันที่ซื้อนะครับผมแล้วก็นโยบายลงทุนของตัว Thai ESGX อันนี้นะครับเขาจะเน้นลงทุนในหุ้นไทยนะครับที่เป็นหุ้นไทยที่มีความโดดเด่นนะฮะในเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็สำหรับนักลงทุนนะฮะที่อยากจะซื้อ Thai ESGX อันเนี้ยจะต้องซื้อภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับกับเดือนมิถุนายนในปีนี้เท่านั้นนะครับผมสำหรับกลุ่มก้อนที่สองนะครับก็คือ Thai ESG นะครับโดยกลุ่มกองทุน Thai ESG อันเนี้ยวงเงินลดหย่อนสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับแล้วก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับโดยที่ระยะเวลาการลงทุนของ Thai ESG เนี่ยอยู่ที่ห้าปีนะครับวันชนวันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของนโยบายการลงทุนของ Thai ESG เนี่ยจะกว้างกว่า Thai ESGX นิดนึงครับโดยที่ Thai ESG เนี่ยสามารถลงทุนได้ค่อนข้างกว้างกว่านะครับโดยสามารถลงทุนในตราสารกลุ่มความยั่งยืนนะครับอย่างเช่นหุ้นไทยที่ได้รับอันดับจัดอันดับ เซ็ต อี เอส จี นะครับหรือว่าตราสารหนี้ไทยที่เกี่ยวกับความยั่งยืนนะครับหรือว่าโทเค็นนะครับผมถัดมานะครับผมวงเงิน อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับอันนี้คุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือวงเงินเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับแล้วก็วงเงิน ห้าแสน บาทอันเนี้ยมันจะรวมกับผลิตภัณฑ์ลดหย่อนภาษีอื่นๆนะครับผมอย่างเช่น Provident Fund นะครับผมโดยที่ อาร์ เอ็ม เอฟ ฮะเงื่อนไขระยะเวลาการลงทุนเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ปีวันชนวันเหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับจะขายได้เนี่ยก็ต่อเมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีนะครับผมโดยที่ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจุดเด่นของเขาจริงๆเนี่ยคือเรื่องของนโยบายการลงทุนฮะที่ค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับกระจายไปในหลายสินทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ หรือว่าบอนด์นะครับผมตราสารหนี้ต่างๆรวมถึงสินทรัพย์ทางเลือกนะครับอย่างเช่นทองคำนะครับผม แล้วส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะมีเงื่อนไขพิเศษอีกนิดนึงนะฮะก็คือว่าต้องซื้อต่อเนื่องทุกปีนะครับเว้นได้ไม่เกินหนึ่งปีนะครับผมสำหรับกลุ่มก้อนที่สองนะครับที่เรียกว่าเงินเก่าจาก แอล ที เอฟ นะครับผมไอ้เงินจาก แอล ที เอฟ เนี้ยทางรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าท่านอยากจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากเงินก้อนเนี้ยท่านต้องสวิตช์เงินนะครับผมเข้าไปกองทุน Thai ESGX นะครับโดยที่วงเงินที่รัฐบาลเขาให้สิทธิ์เนี่ยอยู่สูงสุดอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับผมแต่ว่าเขาจะทยอยแบ่งสิทธิ์ให้นะฮะโดยในปีนี้เขาให้อยู่ที่ สามแสน บาทนะครับแล้วก็อีกปีละ ห้าหมื่น บาทเนี่ยตลอด สี่ ปีข้างหน้านะครับรวมเป็น ห้าแสน บาทนะครับผมโดยที่หลังจากที่ท่านทำรายการสับเปลี่ยนแล้วเนี่ยท่านต้องถือครองอีกไว้อย่างน้อยเนี่ยห้าปีนะครับผมนับจากวันที่ท่านทำรายการสับเปลี่ยนนะครับโดยที่เหมือนที่เรียนไปตอนแรกฮะสำหรับ Thai ESGX นะครับผมนโยบายการลงทุนเนี่ยเขาจะเน้นให้ลงทุนเฉพาะในหุ้นไทยกลุ่มความยั่งยืนนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขพิเศษฮะสำหรับวงเงินก้อนนี้นะครับผมนั่นก็คือว่าท่านต้องใช้สิทธิ์เนี่ยภายในเดือนพฤษภาคมนะฮะถึงเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับผมแล้วนอกจากนั้นฮะท่านต้องสับเปลี่ยนเงินลงทุนใน แอล ที เอฟ ทั้งก้อนนะครับเพื่อจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ยกตัวอย่างนะฮะสมมุติถ้าท่านมีอยู่หนึ่งล้านบาทเนี่ยท่านก็ต้องสับเปลี่ยนมาทั้งหนึ่งล้านบาทนะครับจะสับเปลี่ยนแค่ ห้าแสน ไม่ได้นะครับผม ถัดมานะครับผมด้วยความที่กองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยแต่ละชนิดนั้นก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของนโยบายการลงทุนนะครับหรือว่าในระยะเวลาถือครองเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับ ทางเราเนี่ยก็ขออนุญาตเสนอนะครับแนวทางการลงทุนในกองทุนลดหย่อนภาษีในปีนี้เบื้องต้นให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับโดยที่เริ่มแรกเนี่ยอยากจะให้เราลองพิจารณานะครับถึงความเสี่ยงที่เรารับได้ก่อนนะครับเอาง่ายๆนะครับก็คือว่าท่านเป็นสาย conservative นะครับหรือว่าเป็นสาย aggressive นะครับผมจากนั้นเนี่ยก็เรามาดูอายุกันนะครับว่าเราเนี่ยอายุมากกว่าห้าสิบปีนะครับหรือว่าน้อยกว่าห้าสิบปี อ่ะเริ่มจากนักลงทุนสาย conservative ก่อนนะครับแล้วก็มี guideline ให้เบื้องต้นประมาณนี้นะฮะนั่นก็คือถ้าท่านอายุมากกว่าห้าสิบปีนะครับเราเนี่ยจะแนะนำให้ท่านลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนนะครับผมแล้วค่อยตามด้วย Thai ESG นะครับเนื่องจากว่า Investment Universe ของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันจะกว้างกว่า Thai ESG นะครับในขณะที่ระยะเวลาถือครองเนี่ยเมื่อท่านอายุห้าสิบปีเนี่ยระยะเวลาการถือครองมันจะเท่าๆกับ Thai ESG นะครับผม ส่วนนะฮะใครที่อายุน้อยกว่าห้าสิบปีนะครับผมเราแนะนำให้เข้าลงทุนใน Thai ESG ก่อนนะครับค่อยตามด้วย อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับเนื่องจากระยะเวลาการถือครองที่สั้นกว่าโดยกองทุนที่เราแนะนำเนี่ยมีด้วยกันสามกองนะครับสำหรับสาย Conservative นะครับนั่นก็คือเริ่มจาก อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนนะครับกองแรกนะครับกอง KKP เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมกองนี้เป็นกอง Money Market นะครับผมข้อเด่นของเขาเนี่ยคือค่าธรรมเนียมที่ต่ำนะครับผมถัดมานะครับกองที่สองกอง KKP ไอ เอ็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมเป็นกองทุนตราสารหนี้ไทยนะครับเน้นลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดีนะครับสุดท้ายฮะของ Thai ESG นะครับผมสำหรับสาย Conservative เนี่ยเราแนะนำกอง KKP จี บี Thai ESG นะครับผมกองนี้จุดเด่นเลยเนี่ยเขาจะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวนะครับส่วน Thai ESGX เราจะให้นักลงทุนเนี่ยพิจารณาก่อนนะครับถึงความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ย ว่าเรารับไหวไหมนะครับเนื่องจากกอง Thai ESGX เนี่ยเหมือนที่ได้เรียนไปตอนแรกเลยนะครับว่า Thai ESGX เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นให้ลงทุนเฉพาะตราสารหุ้นไทยนะครับหรือว่าหุ้นไทยนั่นเองนะครับซึ่งหุ้นไทยเนี่ยปกติแล้วผลตอบแทนเนี่ยมันก็จะมีความผันผวนกว่าตราสารหนี้ค่อนข้างมากนะครับจึงอาจจะไม่เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับหรือรับรับผลขาดทุนมากๆไม่ได้นะครับผมทีนี้ถัดมาสำหรับสาย aggressive นะครับผมก็จริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกับคอนสาย conservative มากนักนะครับผมก็คือว่าสมมุติถ้าบอกว่าท่านอายุเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับอาจจะแนะนำนะครับให้ลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนนะครับเนื่องจากว่า ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมี investment universe ที่กว้างกว่านะครับมีทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะครับผมในขณะที่ระยะเวลาการถือครองเนี่ยเท่ากันนะครับ ส่วนสำหรับใครที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีนะครับผมอาจจะแนะนำให้เข้าลงทุนใน Thai ESG ก่อนค่อยตามด้วย อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมเนื่องจากระยะเวลาการถือครองเนี่ยที่สั้นกว่าโดยกองทุนที่เราแนะนำเนี่ยเริ่มจาก อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนนะครับกองแรกเนี่ยคือกอง เค เค พี พี จี อี ยู เอช อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมกองนี้เป็นกองทุนสาย Passive Fund นะครับลงทุนในหุ้นทั่วโลกเลยนะครับจุดเด่นของกองนี้คือค่าธรรมเนียมที่ถูกนะครับถูกใจสายประหยัดค่าธรรมเนียมแน่ๆนะครับผมถัดมาฮะกองที่สองกอง เค เค พี จี เอ็น พี อาร์ เอ็ม เอฟ ขีด อัน เอช นะครับผมกองนี้เป็นกองสาย Active นะครับลงทุนในหุ้นทั่วโลกเหมือนกันนะครับเขาจะเน้นลงทุนในบริษัทข้ามชาตินะครับขนาดใหญ่นะครับที่มีผลประกอบการที่ดีนะครับสุดท้ายฮะสำหรับ Thai ESG นะครับผมเราแนะนำนะฮะกอง K ขีด ที เอ็น แซด นะครับขีด Thai ESG กองนี้เป็นกอง Passive นะครับลงทุนในหุ้นไทย Track กับ เซ็ต ร้อย Index นะครับจุดเด่นของกองนี้จริงๆคือค่าธรรมเนียมที่ถูกนะครับผมส่วน Thai ESGX นะครับผมเราอยากจะแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยใช้สิทธิ์ซื้ออ่าพวก อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับกับ Thai ESG ให้เต็มก่อนนะครับค่อยมาซื้อ Thai ESGX นะครับผม ทีนี้ฮะเงินเก่า แอล ที เอฟ ทำยังไงนะครับผมนักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีความสงสัยอาจจะมีความลังเลว่าเอ๊ะเงินลงทุนที่เราอยู่ใน แอล ที เอฟ เนี่ยจะสวิตช์ไปหา Thai ESGX ดีไหมนะครับหรือว่าจะขายทิ้งเลยดีเนี่ย โดยส่วนทางทีมของเราเนี่ยคิดว่ามันจะขึ้นอยู่กับสามปัจจัยหลักๆนะครับนั่นก็คือหนึ่งฐานภาษีของท่านนะครับสองจำนวนเงินลงทุนใน แอล ที เอฟ ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็สามเนี่ยมุมมองต่อตลาดหุ้นไทยในอีกห้าปีข้างหน้านะครับโดยเริ่มจากตารางด้านบนก่อนนะครับตารางด้านบนเนี่ยเราลองคำนวณดู tax benefit นะครับผมที่ได้จากการสวิตช์เงินลงทุนใน กองทุน แอล ที เอฟ เนี่ยไป Thai ESG นะครับว่า tax benefit ที่ได้ในแต่ละฐานภาษีจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็สมมุติง่ายๆอย่างนี้ฮะสมมุติว่าเราอยู่ในช่วงที่ Set Index ปัจจุบันเทรดอยู่ที่สักราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับผมแล้วก็ลองคำนวณดูว่าถ้าเราสับเปลี่ยนเนี่ยเงินจาก แอล ที เอฟ นะครับผมไปลงทุนใน Thai ESG นะครับโดยถือครบห้าปีตามเกณฑ์นะฮะเงินลงทุนใน แอล ที เอฟ เนี่ยมีอยู่ ห้าแสน บาทนะครับแล้วเราก็คิดว่าไม่คาดหวังผลตอบแทนอะไรเลยนะครับจากตลาดก็เอาง่ายๆว่าสวิชไปเนี่ยเงินลงทุนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลองคำนวณดูว่าผลตอบแทนที่ได้จากการประหยัดภาษีเป็นเท่าไหร่นะครับผม จากในตารางเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราอยู่ในฐานภาษีที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราแค่สวิตช์เงินลงทุนใน แอล ที เอฟ นะครับทั้งก้อนไปถือใน Thai ESGX ต่ออีก ห้า ปีนะครับคุณจะได้ผลตอบแทนจากการประหยัดภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ในฐานภาษีที่สูงขึ้นนะครับเช่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ตลาดอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผลตอบแทนในการประหยัดภาษีเนี่ยมันก็จะพุ่งสูงขึ้นนะครับโดยอาจสูงสุดได้ถึงเนี่ยสักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ ก็คือสรุปว่ายิ่งฐานภาษีสูงเนี่ยความน่าสนใจในการสับเปลี่ยนเงินลงทุนที่อยู่ใน แอล ที เอฟ เนี่ยไป Thai ESGX มันก็จะสูงขึ้นตามด้วยนะครับทีนี้มาดูตารางด้านล่างกันนะครับเหมือนที่ได้เรียนไปตอนต้นนะครับว่าขนาดของเงินลงทุนเนี่ยที่คุณมีอยู่ใน แอล ที เอฟ เนี่ยมันก็มีผลต่อผลตอบแทนเหมือนกันนะครับ ก็เราก็ลองคำนวณอย่างนี้ฮะสมมติว่าเราใช้ตัวเลขแบบ conservative เลยนะครับคือตลาดเนี่ยไม่มีผลตอบแทนใดๆเลยนะครับตลอด ห้า ปีข้างหน้านะครับผลตอบแทนที่เราได้จากการประหยัดภาษีเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับเมื่อเรามีเงินที่อยู่ใน แอล ที เอฟ มากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าถ้าเรามีเงินอยู่ใน แอล ที เอฟ เนี่ยอยู่แค่ ห้าแสน บาทนะครับผมแล้วก็ฐานภาษีของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราถือไป ห้า ปีเนี่ยเราก็ assume ว่าตลาดเนี่ยไม่ได้ให้ผลตอบแทนอะไรเลยนะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนจากการประหยัดภาษีเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ทีนี้สมมุติถ้าบอกว่า แอล ที เอฟ เนี่ยเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันเพิ่มเป็น สองล้านบาทนะครับหรือว่า สามล้านบาทไอ้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีจะลดลงเหลือแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเนื่องจากสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันจะถูกแคปไว้ที่ ห้าแสน บาทไม่ใช่ หนึ่งล้านบาทไม่ใช่ สองล้านบาทนะครับเราก็อยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่าถ้าผู้ที่ฐานภาษีน้อยๆนะครับหรือว่าผู้ที่มีเงินลงทุนใน แอล ที เอฟ เนี่ยมากกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ถามว่าสวิชดีไหมผมอาจจะเรียนอย่างนี้ครับว่าอาจจะให้พิจารณานะครับผมตามความคุ้มค่านะของ tax benefit ที่ท่านจะได้นะครับประกอบกับความจำเป็นด้านอื่นๆนะครับอย่างเช่นสภาพคล่องนะครับหรือว่าความมั่นใจในการลงทุนในหุ้นไทยของท่านเนี่ยว่าสูงมากน้อยเพียงใดนะครับผมเพราะว่า ผลตอบแทนที่ได้จากการประหยัดภาษีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่านะครับกับเงินที่ต้องถูกล็อกไว้นะครับผม ทีนี้สำหรับถามว่าแล้วหุ้นไทยเรามองยังไงนะครับผมต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเรามีมุมมองที่ไม่ค่อยเป็นบวกมากนักนะครับกับหุ้นไทยเนี่ยทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาวนะครับโดยที่ในระยะสั้นเนี่ยเรายังมีมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังนะครับต่อการลงทุนในหุ้นไทยนะครับเพราะว่ามีปัจจัยลบเข้ามากดดันพร้อมกันหลากหลายด้านนะครับทั้งจากในประเทศเองนะครับแล้วก็ต่างประเทศเองโดยในต่างประเทศก็อย่างเช่นเรื่องของภาษีนำเข้าของสหรัฐนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของประเทศไทยนะครับในประเทศเองเนี่ยก็จะมีปัจจัยเช่นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยที่มันยังดูอ่อนแอนะครับกว่าที่คาดไว้นะครับ แล้วก็ทิศทางของกำไรของบริษัทจดทะเบียนในไทยที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวดีมากนักในเชิง valuation ฮะถ้าดูจากกราฟด้านซ้ายล่างจริงๆก็ต้องบอกว่าหุ้นไทยเนี่ยก็อยู่ในโซนที่ valuation อาจจะค่อนข้างถูกนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยตลาดเทรดกันอยู่ที่แถวๆประมาณลบสอง เอส ดี นะครับจากค่าเฉลี่ยระยะยาวนะครับ แต่เราก็มองว่านะครับตลาดอาจจะยังไม่ได้รับการ re-rating ขึ้นไปนะครับเนื่องจากตลาดในภาพรวมเนี่ยก็ยังคงปรับลดประมาณการนะครับผลกำไรบริษัทจดทะเบียนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยล่าสุดทางนักวิเคราะห์ของทาง เค เค พี Research ของเราเนี่ยก็ได้มีการปรับประมาณการนะครับเป้า Set Index ปลายปีนี้ลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุดนะครับผมจาก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะครับเพื่อสะท้อนปัจจัยแง่ลบต่างๆที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้เห็น Set Index นะครับปรับตัวลงไปทดสอบที่แนวระดับแนวรับนะครับประมาณ หนึ่งพัน จุดนะครับในกรณีเลวร้ายที่ว่าสมมติ valuation ของตลาดเนี่ยมันถูก de-rate ลงไปมากกว่านี้นะครับส่วนในมุมมองระยะยาวเนี่ยจริงๆเราก็มองว่าจริงๆแล้วผลตอบแทนของหุ้นไทยเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะจำกัดนะครับผมด้วยปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆนะฮะอย่างเช่นความสามารถในการแข่งขันที่ลดลงนะครับจำนวนแรงงานในระบบที่อาจจะลดลงตามสังคมผู้สูงอายุนะครับผมแล้วก็ทีนี้ในระยะยาวเนี่ยทาง ซี ไอ โอ เราก็มองว่าหุ้นไทยเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนที่เฉลี่ยนะครับประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่อย่างที่ได้เรียนไปในหน้าที่แล้วนะครับผมถ้าเราคิดว่าสถานการณ์คงไม่ได้แย่ไปกว่านี้หรอกใช่ไหมครับอย่างเช่นสมมติบอกว่าในมองไปข้างหน้าเนี่ยอีกห้าปีข้างหน้า Set Index ก็คงอยู่แถวนี้แหละไม่ได้ติดลบไปมากกว่านี้นะครับจริงๆแล้วการลงทุนในไทย อี เอส จี เนี่ยไอ้การประหยัดภาษีที่ได้เนี่ยสำหรับเงินก้อนใหม่เนี่ยมันก็ยังคงมีความน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับนักลงทุนที่มีฐานภาษีสูงๆนะครับผม อ่ะหน้านี้ฮะสำหรับกองทุน เค เค พี จี บี ไทย อี เอส จี ฮะทำไมเรายังคิดว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับคือต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ตัว running yield นะครับของกอง เค เค พี จี บี ไทย อี เอส จี เนี่ยมันจะปรับตัวลดลงมานะครับอยู่ที่สักประมาณ สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่เราก็มองว่ากองทุน เค เค พี จี บี ไทย อี เอส จี เนี่ยยังคงมีความน่าสนใจอยู่นะครับโดยเมื่อเราเนี่ยลองคำนวณเลข yield ที่ได้นะฮะยกตัวอย่างสักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเมื่อเข้าไปรวมกับเงินภาษีที่เราจะประหยัดได้นะฮะเราก็พบว่ายังมีความน่าสนใจนะฮะจากระยะเวลาการถือครองที่สั้นนะครับเพียงห้าปีเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีฐานภาษีสูงๆนะครับแต่ไม่ต้องการรับความเสี่ยงมากนักนะครับโดยจากการวิเคราะห์ของเราเนี่ยเมื่อใช้เลข running yield นะครับที่สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็ฐานภาษีเนี่ย assume อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพบว่าจะให้ expected return เนี่ยที่สักประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเมื่อถือครองครบห้าปีนะครับผมก็สำหรับสรุปนะครับผม guideline คำแนะนำกองทุนประหยัดภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับเงินใหม่นะครับผมท่านที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับผมเราแนะนำให้ซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนนะครับเนื่องจาก Investment Universe ที่กว้างกว่านะครับแต่สำหรับท่านนักลงทุนที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีนะครับผมเราจะแนะนำให้ซื้อ Thai ESG ก่อนนะครับส่วน Thai ESG X เนี่ยค่อยซื้อนะฮะถ้าอยากใช้สิทธิ์ให้เต็มวงเงินนะครับแล้วก็รับความเสี่ยงได้นะครับผมสำหรับเงินลงทุนใน แอล ที เอฟ เนี่ยแนะนำอย่างนี้นะฮะว่าสำหรับท่านที่มีฐานภาษีกลางถึงสูงนะฮะเช่นตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีเงินลงทุนใน แอล ที เอฟ เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับเราแนะนำให้ถือนะครับเพื่อรอสับเปลี่ยนไป Thai ESG X นะครับผมส่วนสำหรับคนที่ฐานภาษีน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือว่าเงินลงทุนใน แอล ที เอฟ เนี่ยเกิน หนึ่งล้านบาทนะครับ ให้พิจารณานะฮะตามความคุ้มค่าด้านอื่นๆประกอบด้วยนะฮะเช่นสภาพคล่องนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือภาพรวมของคำแนะนำการลงทุนในกองทุนประหยัดภาษีประจำปีนี้นะครับโดยเราเนี่ยจริงๆเราก็อยากจะแนะนำนะครับให้กับนักลงทุนทุกท่านเนี่ยวางแผนภาษีกันนะครับโดยข้อดีเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยช่วยให้ท่านประหยัดภาษีนะครับแล้วก็สองเนี่ยช่วยเพิ่มโอกาสให้เม็ดเงินของท่านเนี่ยเติบโตในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนนะที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับกองทุนลดหย่อนภาษีนะครับหรืออยากจะให้ พวกเราเนี่ยช่วยจัดพอร์ตให้นะครับสามารถติดต่อที่ปรึกษาการเงินของท่านได้นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ครับผมขออนุญาตลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ
รับไปเลย ห้าสิบ บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุนและกรอกโค้ด เอช
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile